หมูอ่ะ
คุยดิ
แล้วก่อน เขากำลังมีความสุขกับการกิน
ทีหลังก็
คุณหน้า กลับมาอีกทีวันไหน
อันนี้คืออะไรอันนี้เปลือกไก่วะ
มา กินไปเดี๋ยวก็รู้
วางไว้ให้ก่อน
กินไปเดี๋ยวก็รู้
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่สนใจแล้วคนนั้นน่ะ คนนั้นไม่สนใจแล้วนี่ไงกินอย่างเดียว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้วกิน
นี่ก็อีกคน
เขาไม่อยากสนใจเหมือนกัน
โอ้ย
พวกเรามันแนวอยู่แล้วย่างกินโต๊ะคนอื่นเนี่ยอร่อยสุด
ใช่
กินหมูเปล่า
เต็งเลย
หนูนาไม่กินหมู
เอ้าพี่บองเอาคืน
อะไรหรอ
ไม่มีคนถ่ายพี่บองอ่ะเมื่อกี้ ไม่มีคนถ่ายอ่ะ เต็งเลย
นั่งข้างๆถ่ายยังไงอ่ะถ่ายก็เห็นแต่หมูเข้าปาก
ไก่เป็นไก่ที่อร่อยที่สุดในโลก
ไก่อร่อยที่สุดในโลก
เมื่อกี้มันหล่นพื้นนะ นั่นไง
อยาก insert อาหารไม่เสร็จเลย
คือน้ำแข็งยังไม่ได้เลย
ที่สำคัญเราทิ้งกระดูกไว้ให้เขากินด้วย
มาแทะเลยพี่
ไก่ไทย
นี่กระดูกน้ำลายหนูนาหนึ่งธิดานะครับ
เอาแล้วอ้อย
น้ำลายยอด